อ่ะพูดถึงรางวัลสติกเกอร์ของเราเองที่ได้ในวันนี้
ค่ะก็ได้เป็นรางวัลแบบเป็น Best Solo Artist ค่ะ เป็นสติกเกอร์เลยค่ะ ก็อ่าดีใจมาก ๆ ค่ะ ไม่คิดว่าจะมีคนชอบสติกเกอร์เราขนาดนี้ เพราะว่าตอนที่อิงทำอิงก็เหมือนแบบ เอ๊ะแบบจะมีคนโหลดใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ปรากฏว่าเออ ก็ได้รางวัลก็ดีใจมาก ๆ ขอบคุณทุกคนที่ชอบนะคะ
ออกแบบเองอะไรด้วย
อันไหนที่คนใช้เยอะสุด
ใช่ค่ะ ก็ก็จะมีแบบท่าเธออะไรที่เป็นท่าของเราแบบท่าแบบแก้มส้มท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบก็เด๋อๆตามสไตล์อิงเลยค่ะ
ภาษาก็
มีท่าดีใจด้วยนะมีท่าดีใจ
ใช่ถ้าเดียวนะก็มี
เอาเหรอ
ก็จะเป็นแบบว่าแบบแบบเออดีใจด้วยนะอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเพลงตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
หนุ่มๆละมั้งโหลดเยอะ
หนุ่มๆเออ
ไม่แน่ใจค่ะ
อ่ะจริงๆมันปลื้มใจยังไงไหมแบบเราทำแล้วแบบคนใช้เยอะขนาดนี้
อ่ะแต่
ค่ะก็ปลื้มใจมากๆค่ะ เพราะว่าเออจริงๆเวลาเราจะโหลดสติกเกอร์เนาะเราก็จะโหลดตามความชอบของตัวเองอย่างตัวเราเองเงี้ยเราก็จะแบบดาวน์โหลดแบบยายที่เราอยากใช้อะไรก็ไม่คิดว่าจะมีคนอยากใช้ที่เป็นหน้าเราเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะถามเรื่องพี่อเล็กค่ะ
อเล็กหน่อยให้รูปสอง
อะฮะ
โอ
ค่ะ
รูปเป็นเป็นประเด็นใหญ่โตอะไรขนาดนั้น
เป็นประเด็นใหญ่โตเลยค่ะ
หนูก็งงเหมือนกันค่ะ แล้วก็พี่อเล็กก็งงเหมือนกันค่ะ ก็ตอนนั้นเราไปถ่ายรายการกันค่ะชื่อรายการว่ากอดป่ากอดทะเลก็เป็นแคมเปญของพี่อเล็กค่ะ แล้วก็พี่อเล็กเนี่ยลงรูปเอ่อจริงๆไม่ได้ลงแค่อิงทุกๆเทปเนี่ยเขาก็ลง ห้วยไร่เอ่อพี่เกดแล้วก็มีน้องก้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ลงทุกๆเทปแต่ว่าปรากฏว่าหวยมาออกที่เราเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ คนกดโกรธพี่อเล็กประมาณสามสี่พันค่ะ
งงไหมเพราะแบบโดนจับคู่กันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกงงมากๆค่ะ แต่ว่าพอมานั่งคิดถึงเหตุผลว่าเออจริง ๆ มันก็อ่าหลาย ๆ คนอาจจะแบบรู้ว่าอิงโสด แล้วก็
อ่า
อ่าพี่อเล็กเนี้ยก็อาจจะแบบหลาย ๆ คนไม่รู้ว่าพี่อเล็กมีแฟนใช่ก็เลยแบบทำให้เอ้ยทำไมอยู่ๆโคจรไปเจอกัน แล้วก็ลงรูปเดียวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรตอนลงคือเราไม่เคยมีกระแสแบบคู่จิ้นหรือว่าจะแบบ อะไรอยู่แล้วอะลงกับพี่เป๊กซิลลงกับใครก็คือ
ไม่มีใครจำ
ทุกคนไม่มีใครเคยจิ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเออแปลกดีค่ะ แล้วก็เออต่อไปนี้ถ้าทำอาจจะต้องคิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ลงภาพกับหนุ่ม ๆ ก็ต้องระวังเนาะ
อะอะไรนะคะอ๋อ
ได้คุยเรื่องข่าวกับอเล็กไหมคะ
ค่ะ ก็ได้คุยค่ะ ก็พี่อเล็กเนี่ยเออ มาบอกว่าเห็นหรือยังตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบ อ๋อเห็นแล้ว แต่ว่าก็ไม่กล้าไม่รู้จะพูดยังไงกับพี่เขาเหมือนกัน เพราะว่าก็กลัวว่าแบบพี่ไหมพี่อเล็กก็ถามว่าแบบอิงโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกอิงโอเค เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันขำๆมากกว่า
จริงๆหลายคนก็เชียร์เหมือนกันนะ เรารู้สึกไงบ้างที่หลายคนเชียร์
หลายคนเชียร์ค่ะ ใช่แล้วก็จิ้นแบบลงเรือกันอะไรเป็นเรื่องเป็นราวอิงก็บอกว่าแบบ
พายเรือออกทะเลไปแล้ว
ใช่อิงก็บอกว่าเออก็จริง ๆ ก็ขอบคุณคนที่เชียร์เพราะว่าจริง ๆ เชื่อว่าหลายๆคนหวังดี แล้วก็อยากให้เราเจอคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยพี่อเล็กเขาก็เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็มีคนชอบเยอะแฟนคลับชอบเยอะ แล้วก็ภาพลักษณ์เขาเป็นคนที่แบบ รักป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะหลายๆคนก็แบบเถียงไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบต้องให้ในในพรานจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบหลายๆคนก็แบบคุยกันก็ตลกดีค่ะเวลา
แต่หมดสิทธิ์
กลัวตัวจริงเขาจะแบบ อันนี้ไหมคะ เข้าใจผิดไหมคะ?
เข้าใจผิด
หมายถึงแฟนพี่อเล็กซ์ใช่ไหมคะ
แฟนพี่อเล็ก
ก็อิงอิงก็แอบฝากไปขอโทษเหมือนกันค่ะว่าขอโทษนะที่ทำให้เข้าใจผิดเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอะไรพี่บอกโอ้ยชิลมากอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่าดราม่าน้องอิงอะไรอย่างเงี้ย
คือเรียกว่าหมดสิทธิ์แฟนคลับลุ้นไม่ขึ้น
ก็ไม่ไม่ขึ้นค่ะเขามีแฟนอยู่แล้วเนาะแบบอิงก็แบบก็เป็นพี่ที่น่ารักค่ะแล้วก็ได้ร่วมงานด้วยก็เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าพี่เขาก็ดูแบบชิลๆจริงๆเหมือนที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย
แต่หลายแต่หนุ่มๆหลายคนก็มีการทวงอิงคืนจากอเล็กเหมือนกัน
ทวงคืนอิงทวงคืนอิง
ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะแต่ว่าวันนี้
<chuckles> ยังไม่โสด
ใช่พอพอหลังจากเริ่มมีกระแสออกมาว่าเอ้ยไม่ไม่จริงนะทุกคนก็แบบโอเคให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตลกดีค่ะ
อา อะฮะ
อ่าต้องทวงคืนไหมคะอิ้งค์ วรันธรเนี่ย
ต้องทวงอิงคืนไหมอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ
ยังไม่ต้องค่ะยังไม่ต้องก็หลายๆคนแบบจะมาทวงจะอะไรอย่างงี้ก็แบบใจเย็นๆค่ะยังค่ะ
อะฮะ กลัวจะลำบากไหมครับว่า อนาคตเราจะมีหวานใจจริง ๆแล้วคนต้องมาประท้วงเราอีกว่า
เออมีแฟนยาก
อยากให้โสดเหมือนเดิม
หนุ่มๆไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย
ทวงคืน
ก็แอบคิดเหมือนกันแต่ว่าอิงเชื่อว่าแบบ เราก็โตขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็เชื่อว่าแบบมันก็จะมีเวลาที่เหมาะสมของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เราไม่ได้รีบแต่ว่าถ้าวันหนึ่งจะต้องแบบมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยอิงเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเข้าใจค่ะใช่ไหมคะ
อันนี้แอบอ้อนไว้ก่อน
ออนไว้ก่อน <chuckles>
<laughs> ใช่ไหมคะเข้าใจเนาะ
เออจริงๆแอบแบบกังวลผมไหมพอมันมีกระแสอย่างเงี้ยแบบเอ้ยแล้วในอนาคตมันจะยากไหมถ้าจะคบใครหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ ไม่ไม่กังวลนะคะอิงก็ใช้ชีวิตตามปกติแหละจริงๆก็แบบเป็นคนปกติธรรมดาคนนึงแบบรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แสดงออกว่าตัวเองเป็นคนมีชื่อเสียงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาแบบคุยกับใครหรือเป็นเพื่อนกับใครก็คือเฮฮาตามคนปกติเลยก็ถ้าเกิดวันนึงแบบมีแฟนก็น่าจะเป็นเรื่องของเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา
ยืนยันว่าตอนนี้โสด
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อิงอิงสุขภาพอิงเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะ
อะไรนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงขอ insert
สุขภาพตอนนี้เออ
สุขภาพโอเคค่ะสุขภาพตอนนี้ก็ปกติแล้วหายเรียบร้อยค่ะ
ทำงานได้เหมือนเดิม
ทำงานได้เหมือนเดิมลุยงานเต็มที่ค่ะ
ต้องระวังอะไรอีกหน่อยไหม
ช่วงนี้ยังค่ะก็อาจจะ check up เรื่อยๆแต่ว่าเรื่องอื่นก็ปกติมากๆก็ แข็งแรงค่ะทานวิตามินซีบ่อยๆ
โอเคค่
<laughs> ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ะ ไอ insert insert
อินเสิร์ตก่อนนะ